เจอแล้ว เห็ดละโงกดอกแรกเจ้า ดอกงามเลยอ่ะ จู่มัน นี่แฮม งาม มีเห็นก็ ปองปอง อุ้ยนี่แหนมใครนะ ใหญ่ สวัสดีตอนเช้าเจ้า อยู่กับเพลงฮักบ้านนาเจ้า พบกันที่ป่าน้ำหนาวนะเจ้าจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้านี่กับตากล้องของแพงเจ้าเนาะนานจิ้วเจ้าเป็นน้องบ่าวแพงอิงแหละ รุ่นด้วยกันนะเจ้าวันนี้จะมาหรือมามานะเจ้านี่น้องเจอยัง อยู่ข้างทางอุ้ย พี่เพน
อู
งาม
้
งาม
อู้
จูมเลยอะ
อู้ สวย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 
จูมเลย โอ้ มีวะลองหาดูอย่างนี้ดิ แล้วเจ้า เห็ดถ่าน เห็ดถ่านหน่อยเจ้า ว่าขาเปื่อยเนาะอ่ะได้อยู่ พึ่งเจ้าโอ้เปื่อยเนาะ พึ่ง เห็ดอมฝนเนาะดอกนี้มันได้เปื่อย เห็ดพึ่งอันนี้เห็ดพึ่งทานนะเจ้า ดอก ตุ่มไหมนะดอกเนี่ย แล้วนี่ดอก นี่สอง นี่แหมเจ้า ตรงนี้เนาะ ดอกกำลังจีเลยเจ้า นี่แหมสอง ขนาดดอกกำลังสวยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ห้อง คือเป็นแมง แมงใครให้เราหัวก่อน อืม ขอดูกันนะเจ้า ไม่ใช่ เห็ดตายเบื่อ นี่ นี่ก็บ่ได้เจ้า แต่ว่าแมงกัดนะเจ้านี่อย่าคิดว่า เห็ดที่มันแมงกัดเนี่ยมันจะปลอดภัยทุกชนิดนะเจ้าเนาะนี่อันนี้เป็นละโงกตีนตัน เป็นห้องว่าเห็ดไตเบื่อแหละไม่ใช่ละโงกตีนตัน นี่นี่เห็นไข่ ใช่กัน มีคำว่าใจ กินมาได้เจ้า เดี๋ยวมีดนี่เพนจะเอาล้างก่อนนะเจ้า อยู่เนี่ย เห็ดหน้าแดงเอ้ยเห็ดแดงน้ำหมากดอกหน่อยเจ้า โอ้ยน้อง เจอ ออกมาจ้า เห็ดละโงกเจ้า ดู ดอกงามเลยอ่ะ โอ้ย ดอกสวย ละโงกขาวเจ้า โอ้ เฮ้ยแหมแหม ดอกนี้ ดอกนี้ แมงกัดเนาะ มีไข่มันตัวเจ้า อืมไข่โดนแมงกัด เห็ดทานเจ้า ดอกนี่ สามเลยเนาะ เห็ดทานหน่อยเจ้า สามดอกจุ๋ม ฮะอยู่ลึกอยู่นะ นี่ดอกนึง อันนี้ถุงเท้าเหมือนเป็นร้านนะเจ้า จะถุงเท้าออก โอ้ยพี่น้อง ข้างบนแหมมันบานนะเจ้า ป่าไปเก็บกัน ดอกนี้เนาะฮักเจ้า จะจู่มัน เท้าออกเตอะ
โอ้ย่างไกลไปไกลไหมเนี่ย
ไม่บาน บานแล้ว โอ้มันมีดอกน้อยตัวหนาน ได้ปะล่ะ เปื่อยก็อุ้ยเปื่อยแล้วก็หอยกินนั้น ปล่อยเตอะปล่อยให้น้องมันกินเตอะ
อืมปล่อยมันเถอะเนาะ
ให้น้ำแป้ง ว้าจริงเหรอ ดูขาวเลยนะเจ้า เห็ดโคนเข้าตอกนะเจ้าเนี่ย ดอกน้อยๆเนี่ย ย้ายไปปุ่นเลยเจ้า โอ้พอมันออกแล้วเจ้า เดี๋ยวมันจะเก็บมันได้ก่อนเพจะตัดนะเจ้าเวลาล้างมันจะได้บ่ต้องยากเนาะ จริงๆเขาดึงก็ได้นะแต่ว่าอีมันจะได้บ่ยากตอนเราล้าง จุ่มเลย ห้ามหายใจเด้อเห็ดอันนี้นะ <laughs> นั่น เห็ดน้ำกวางเจ้าขาหักแมงกินเจ้า ดอกกำลังตูมอยู่ ได้กันเปื่อยก่อนโอ้หอยกินนะปล่อยมันกินตึ๊ดละ เห็ดพึ่งเจ้า เห็ดพึ่งดำนี่ เห็ดพึ่งดำนี่อันนี้กินล้ำเนอแบบนี้นะเอาเคี้ยวๆแบบนี้นะเป็นห่อดำปาดแล้วมันเขียว อันนี้กินล้ำ เห็ดพึ่งอ๋อ เห็ดพึ่งทหารเจ้า โอ้ยผ่านมรสุมแมงกัดฉันพอละ โอ้เขามาช้าพี่น้อง ปานอยู่ข้างในเนี่ยเรามา พี่น้อง นอนแอเล่อยู่นี่เจ้า นี่มานอนจี นางเอ๋ย ขอเออขอลองงองเหรอ <laughs> โอ้โหแต่เนาะเปื้อนมาก น้องโงขาวเจ้า อ๋อแต่ฝั่งนั้นเองไม่ได้ข้ามไป เห็ดน้ำแป้ง ทานเจ้า เห็ดทานใหญ่ โอ้ได้อยู่ เพ่เพ่เพ่ ถ้าออกขาวๆอยู่นี่เพลงยังเอานะเจ้าเห็ดทาน ได้ก่อนละดอกนี่ เอาไปก่อนเนาะ หนึ่งลำอยู่ เจอยังไง
ไข่ละโงก
แค่ละโงกอะ ไข่เดียวเนาะ เห็ดไข่ต้องรุ่นต้องบอดีๆนะเจ้า อันนี้เป็นละโงกขาวเจ้า นี่แฮม งาม นี่แฮมก็ ปองปอง อุ้ยนี่แหมไข่เนอะ ใหญ่ อุ้ยมีไข่น้อยนี่ตัว เดี๋ยวแพงไปพาบอที่บ้าน ไข่ แบบนี้เติมละโงกขาว ไข่นี่ นี่เป็นละโงกแดงนะ ได้กันละ เออเปื่อย ปุ่นต้นเออตรงนี้ได้นะ เห็ดพึ่งเจ้าเห็ดพึ่งดอกนึง อุ้ยเห็ดพึ่งเข้ากำพี่น้อง อู้ ดอกงามอยู่นะบ่เปื่อยเจ้า เห็ดอีหยังแม่
ขาว
เห็ดขาว
อืม ยังสวยเลยลูก
ได้แก่กันแล้วไม่ว่านะ
อืมเห็นยังแรก
เห็ดอะไรนะเห็ดอะไรปะ
อืม
เห็ดอะไรแม่ เห็ดกระเป้งคือ
โอ้มันไปแล้ว
อะไร
เน่าหมดละ เอาไปถ่ายแล้วก็
อุ้ย ดูไปน้องดูไปนะ มันเลิศที่นี่
อืม เอ้าแล้วขาขามีข้างเดียวเลยจะได้
เออมันใช่มันแบบมันตัวเดินแบบอีไง
อ๋อลองขอเหรอ
อีไง
อ๋อเคยเห็นเนาะ
เออเคยดูในคลิปอยู่
อ๋อ
เห็ดพึ่ง เห็ดพึ่งทหารเจ้าดอกงามเลย
มีดอกเดียวเนาะ
ก็ว่านะ
นี่นี่ โอ้ย
เกือบเกือบเกือบ พึ่งทหาร ไม่เห็นดอก เอาละเจ้าเนาะ ตอนนี้ก็หาเดินทั่วป่าละเจ้าผลงานแพงก็ได้อยู่ประมาณนี้นะนี่ ไป ตอนนี้แพงก็เดินทางกลับนะเจ้าเนาะ อ่าเผื่อได้เพิ่มได้เติมจะได้ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ให้ดูอีกทีนะเจ้าเดี๋ยวก็ไปดูผลงานรวมๆกับบ่าวไทยบ้านข้างนอกอีกทีเจ้าไป ได้มากันบอก ขอดูขอนี่ให้ขอเห็ดมาโชว์หน่อย อันนี้ผลงานของแพงเจ้านี่มาดูก่อน ก็ได้เห็ดหลายชนิดเจ้าเห็ดผึ้งนะเห็ดละโงกเห็ดรวมเห็ดดินนะเจ้าอันนี้ของเยเพน อันนั้นของยายลาบยายลาบได้เห็ดไหม นี่อันนี้ตะกร้าของยายลาบนี่ได้เห็ดปะการังด้วยเจ้า ก็มาเจอเป็นได้เป็นเห็ดปะการังนะเจ้าแล้วก็เห็ดโคนข้าวตอกเจ้านี่คือผลงานของแพงเนาะเจ้าเนาะ บ่าวไทยบ้านวันนี้พักเจ้าเฝ้ารถ <laughs> เฝ้าได้วันเฝ้ารถเจ้าไม่ได้เข้าไปหาในไม่ได้เข้าไปหาเห็ดด้วยกันนะเจ้าวันนี้เพิ่นมาส่งมาได้นะเจ้าเนาะเอาละเจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็ขอขอบคุณที่รับชมแพมมาจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะพิกัดก็คืออยู่ที่บ้านซับสว่างนะเจ้าอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าเนาะมากับวันนี้บ่เสียเที่ยวก็ได้เห็ดหลายชนิดเลยนะเจ้าเนาะพอได้กินอยู่แกงหม้อใหญ่เลยนะเจ้านี่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า นี่แม่แม่
สวัสดีเจ้า
ทีมงานทีมงานบอกในบ้าน
สวัสดีเจ้า